น้ำตา ลาไซ ไม่ได้ร้อง น้ำตา แสงใต้ครับ นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนรวนคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชรสวัย แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว ล้ำค่า ครามเมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่ อาจ พรากขวัญพิรม จำใจคม ใจ ไปจากนวล นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ค ยามเมื่อแสงไฟส่องมาแวววาวชวนชื่นชม น้ำตาแสงใต้ ดื่มใจพี่ร้าวระบม ไม่อยากรากขวัญพิรม จำใจคมใจไปจากนวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย ที่จบไปเมื่อสักครู่ คือบทเพลงจากปลายปากกาของครูไพบูลย์บุตรขันและครูสง่าอารัมพีนะครับ พอจะฟังกันได้ไหมครับเพราะไหม ได้อยู่เนาะ
แม่จะหลับ
อะไรนะ
แม่จะหลับ
แม่จะหลับ ผอ.ร้องไห้เหรอครับ อ๋อ
เกิดไม่ทัน
ร้องไห้เพราะว่าเสียตังค์สองรอบมาดูใช่ไหม อะไรนะเปิดรอบสามด่วนเลย ไว้ปีหน้านะ ปีหน้าปีหน้า
สิ้นปี
สิ้นปี
เมื่อกี้เขาบอก
ให้หนูได้พักก่อนได้ป่ะ
แม่ก็พักด้วย
นะฮะ
แม่ก็
ฮะ
พัก
พักเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวเราคุยกันในเฟซต่อ นะ
จริงครับ
นะฮะ